สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวน้ำมนต์คนโคราชถักผ้า Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆถักลาย เล่นสีกันนะคะ ก็ใช้แพทเดิมนี่แหละค่ะ ปรับมาจากแพทเดิมๆนะคะ เราปรับได้หลายแบบนะคะ แพทนี้ แล้วก็ถักง่ายด้วยค่ะ ถักเพลินด้วยค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ ไม่ไม่ได้อะไรมากมาย เราจะสาธิตแค่คลิปนี้คลิปเดียวเนาะ เพราะว่าการขึ้นคอลดคออะไรก็ต่อแขนอะไรก็เหมือนเหมือนที่สอนมาสองลายแล้วนะคะ แพทเดียวเราปรับได้เป็นดอกไม้ แล้วก็เป็นตุ่มๆรอบก็ได้นะคะ แต่สำหรับตัวนี้เราจะเล่นสีนะคะ ซึ่งไหมที่เราใช้จะเป็นไหมออกวาวๆนะคะ อ่า เป็นไหมลื่นๆ เป็นบางบางเจ้าก็เรียกไหมแพรวาว บางบางเจ้าก็เรียกซอฟต์อินเดียนะคะ ไหมตัวนี้จะถักลื่นนะคะ แล้วก็ถักลำบากนิดนึง เพราะว่าเส้นไหมเขาจะแตกนะคะ ไม่ค่อยแน่น แต่ว่าเอามาทำแบบนี้ก็สวยดีค่ะ จะใช้ทั้งหมดหกสีนะคะ คละสีกันไปเลือกสีที่เพื่อนๆชอบ ถูกใจเพื่อนๆเลยนะคะ หรือจะเล่นแค่สองสีหรือสีเดียวก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เราจะใช้หกสีดำเป็นสีที่ว่าทำเป็นทั้งตัวเลยนะคะ เป็นไหมคอตตอนนะคะ เบอร์ยี่สิบค่ะ เศษไหมเหลือๆของเพื่อนๆก็สามารถนำมาประยุกต์ทำลายนี้ได้นะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำไอ้ตัววงๆกันเลยค่ะ ไม่มีอะไรยากก็แค่ทำโซ่ขึ้นมาแล้วก็ทำสิบแปดหลัก แล้วก็เก็บเส้นไหมนะคะ ทำไว้เยอะๆเลย เราจะเริ่มต้นด้วยการทำห่วงเหลือหางไหมไว้เล็กน้อยนะคะ เพื่อที่เราจะเก็บงานไปในตัวค่ะ ก็ขึ้นต้นด้วยโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็วกลงมาปักลงโซ่ที่หนึ่งที่เราถัก แล้วเราจะพับงานไปด้วยนะคะ เก็บหางไหมไปด้วย เราจะเริ่มที่โซ่สาม แล้วก็เราถักรอบห่วง ทั้งหมดสิบแปดห่วงนะคะ รวมโซ่ตัวนี้หนึ่งหลักก็เป็น ถักอีกสิบเจ็ดค่ะ สองแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า หก เราก็ได้ถักรอบทั้งหมดสิบแปดหลักแล้วนะคะ สุดท้ายเราจะมาจบงานที่โซ่สามของหลักแรก หนึ่ง สอง สาม ให้แทงลงไปแล้วก็ดึงผ่านล็อกหนึ่งครั้งค่ะ ดึงขึ้นมาเล็กน้อย เราจะทำการตัดเก็บหางไหมนะคะ โดยการ ดึงกลับไปกลับมาค่ะ ลื่นนะคะ ตัวนี้แต่ว่างานออกมาจะสวยค่ะ สวยวาว ถ้าไม่มีไหมชนิดนี้เพื่อนๆใช้ไหมแบบไหนก็ได้นะคะ ไหมที่ว่าเป็นแมว ไหมแมวผสมดิ้นนะคะ ก็ ก็จะสวยนะคะ หรือว่าเศษไหมที่เพื่อนๆมีก็ได้นะคะ คละสีก็สวย นี่นะคะ เราจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ การเริ่มงานก็จะเหมือนเสื้อที่เราเคยถักมาที่แล้ว สองสาม ตัวนี่นะคะ เหมือนกันใช้แพทเดียวกันค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะมาประกอบไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปนะคะ ก่อนอื่น เพราะว่าเราเล่นสีใช่ไหม เราก็ต้องดูว่าสีของเราอ่ะ คละจะลงช่วงไหนสวย ก็ตัวนี้ลงก็จะอยู่ช่วงนี้นะคะ เราก็จะเรียงสีก่อนอื่น ลงตรงนี้หลังจากที่เราเรียงสีคละสีนะคะ ให้ถูกตำแหน่งแล้ว เราจะทำการขึ้นไอตัวโป่งนะคะ ตัวโป่งก็จะมีแค่สองลายก็คือ F สลับกับโซ่ห้า F สลับกับโซ่ห้านะคะ จนมาถึงจุดขึ้นดอก เราก็ดูดูงานดูลายว่าลายมันสไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะคะ มันก็จะมีแค่ขึ้นสองลงสองนะคะ ซึ่งดอกต่อไปจะลงตรงนี้ค่ะ ซึ่งสไลด์ลงทางนี้ก็จะห้อยลงเหมือนเหมือนกันนะคะ เราก็ถักงานติดดอกเข้าไปค่ะ เราจะปิดตรงนี้ด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในหนึ่งหลักจะมีสิบแปดใช่ไหมคะ เราจะถักทีละครึ่ง ก็คือครึ่งละเก้า กึ่งหนึ่งของเก้าก็คือห้านะคะ ซึ่งเราจะปักลงไปบนโซ่ที่ห้าค่ะ ปัก X ลงไป เราจะติดดอกตำแหน่งนี้นะคะ ก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม หยิบงานเราขึ้นมา X ห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถักในด้านถูกนะคะ เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง แล้วเอาไปดึงผ่านกับโซ่ที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ของด้านหลังนะคะ ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง แล้วให้มาดึงผ่าน แทงเฉียงๆนะคะ เสร็จแล้วให้เราทำต่อไปอีกสี่หลักค่ะ X สี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม ค่ะ หนึ่ง สอง สาม พลิกงาน เราจะเอาไป X บนหลักที่ห้าของดอกต่อมานะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X ลงในหลักที่ห้า ดอกต่อไปจะลงตรงนี้ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม หยิบงานด้านถูกขึ้นมา ปัก X ลงไปจุดไหนก่อนก็ได้ หนึ่ง ทำห้าหลักนะคะ สอง สาม สี่ ห้า โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วเอาไปเชื่อมกับโซ่ที่สี่ของจุดนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง แล้วมาดึงผ่าน แทงเฉียงเฉียงตรง X หลักที่ห้านะคะ แล้วก็ให้ถักต่อไปอีกสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมคะ งานเราเราก็จะถัก ต่อกันออกมาแบบนี้ เราจะเอาจุดนี้ไปเชื่อมกับตัวดอกสีเขียวนี่นะคะ เราก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ไป X ลงหลักที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี้นะคะ นับให้ดีๆ X ดอกต่อไปจะลงตรงนี้นะคะ ก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม หยิบงานสีที่เราต้องการขึ้นมาด้านถูกนะคะ X ลงไปห้าหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วไปดึงผ่านโซ่ที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดึงผ่านตามด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็มาดึงผ่านแทงเฉียงเฉียงของหลักที่ห้าด้านหน้านะคะ แล้วก็ถัก X ไปอีกสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สาม เอาไป X บนดอกถัดไปหลักที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X ลงไปค่ะ ดอกต่อไปขึ้นต้นด้วยโซ่สาม หยิบสีที่เราต้องการ X ลงห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามด้วยโซ่หนึ่ง เอาไปปักลงโซ่ที่สี่ ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง ดึงผ่านกับหลักที่เรากำลังถักนะคะ ตามด้วย x สี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สาม ปักลงหลักที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x นะคะ โซ่สาม x ลงไปห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่หนึ่ง ปักลงโซ่ที่สี่ด้านหลัง ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง มาดึงผ่านหลัก ที่ห้า x อีกสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นับโซ่ที่ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x ลงหลักที่ห้า ดอกสุดท้ายค่ะ หนึ่ง สอง สาม ดอกนี้มันจะห้อยๆลงนะคะ ดอกสุดท้าย ปักลงไปรอบเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่นะคะ เราวางงานได้ครบทั้งหกดอก เสร็จแล้วเราจะวนกลับมาถัก x อีกดอกละเก้าหลักนะคะ โดยระหว่างดอกเราจะใช้โซ่เจ็ดค่ะ ก็ให้เราถัก x ลงไปโดยรอบเลยนะคะ ดอกละเก้าหลักค่ะ หลักสุดท้ายเราก็แทงจุดเริ่มต้นเลยนะคะ ดึงผ่านค่ะ แบบนี้นะ ระหว่างดอกต่อไปขั้นด้วยโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วแทงเฉียงๆแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวงานเราจะอ้าถ้าไม่ทำ แทงเฉียงๆแบบนี้ดึงผ่าน แล้วก็ ถักลงไป x วนรอบเลยค่ะ เราแทงลงไปตรงจุดหลักแรกที่เราเริ่มต้นนะคะ ปิดงานดึงผ่านค่ะ เห็นไหมคะ หัวท้ายให้ทำเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวงานเรามันอ้า เห็นไหมคะ เราทำที่ผ่านมา เราปิดงานแบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แทงเฉียงเฉียงลงตรงนี้นะคะ ดึงผ่าน ถักรอบไปอีกเก้าหลักจนรอบดอกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หลักสุดท้าย อย่าลืมนะคะ ดึงผ่าน โซ่เจ็ด เอ็กบนรอบค่ะ ดอกสุดท้ายแล้วนะคะ ดึงผ่านกับ X ตัวแรกเลย เราจะทำโซ่ห้าแล้วมา X ลงในนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X ลงโซ่ที่สาม หนึ่ง สอง สาม เราจะขึ้นลายโป่งค่ะ ก็คือทำ V นะคะ โซ่สองทำ V โซ่สอง X โซ่สอง V เราจะทำโซ่สอง X สลับกับ V จนไปถึงหัวไหล่ค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกงานกลับแล้วก็มาทำแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็ดูงานว่าดอกต่อไปจะลงตรงไหน ลายเขาลงสองแล้วใช่ไหมคะ ดอกต่อไปก็จะขึ้นตรงนี้ ซึ่งตรงกับดอกนี้ ก็ให้เรา copy pattern ไปเรื่อยๆนะคะ ดอกสุดท้ายก็จะตรงกับดอกนี้ค่ะ ซึ่งอยู่ตำแหน่งนี้ ให้เราทำไปแบบนี้นะคะ จนเท่าไซส์ของเรา เราจะใช้แพทเดียวกัน สูตรเดียวกันกับตัวนี้นะคะ เพียงแค่ไอ้ยากนิดนึงก็คือไอ้ตรงดอกลื่นๆเนี่ย โดยเฉพาะไหมลื่นๆนะคะ สำหรับเสื้อตัวนี้เราก็ไม่ได้โชว์เต็มตัวนะคะ โชว์แค่วิธีการทำแล้วก็เทคนิคติดดอกแค่นั้นเองค่ะ มันเป็นไอเดียน่ารักดีเนาะ ลายนี้เราจะชื่อว่าลายแคนดี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ แค่เป็นเทคนิคแนวทางนะคะ เพื่อนคนไหนชอบก็สามารถทำตามได้ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอามารีวิวให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ